สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการประกอบชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกรุ่นหนึ่งร้อยแปดช่องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการต่อรางปลูกนะครับ รางก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ฝั่งที่มีฝาปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้อต่อนะครับ
ตรงปลายก็จะเป็นปลายพับแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับให้เราสวมรางเข้าไปในข้อต่อเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้ตัดปลายหลอดกาวนะครับ เพื่อให้กาวไหลสะดวกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่กาวพอประมาณนะครับ อาจจะใช้ปลายหลอดเนี่ยเป็นตัวเกลี่ยหรือว่าจะใช้ มือเป็นตัวเกลี่ยก็ได้ครับ
ซึ่งการทากาวเนี่ยครับมันไม่จำเป็นต้องทารอบก็ได้นะ เพราะว่าจุดที่ใช้งานน้ำไหลครับมันไหลแค่ใต้ราง
ก็เกลี่ยพอประมาณนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารองน้ำแล้วมีจุดที่มีการรั่วไหลเนี่ยเราสามารถ แก้ไขเฉพาะจุดได้นะครับ ก็คือใช้กาวตัวนี้แหละ หยอดเฉพาะจุดที่มันรั่วได้นะครับ จากนั้นนะครับก็วางในพื้นเรียบนะครับ แล้วก็จัดให้ตรงแนวนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ กาวมันก็จะแข็งเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ
ต่อมานะครับจะเป็นการประกอบโครงสร้างหลักนะครับ ก็จะมีเหล็กอยู่สามขนาดนะครับ จะมี ที หนึ่ง ที สอง ที สาม นะครับ สามารถประกอบตามเฉดสีได้เลยนะครับ ที หนึ่ง สีเหลือง ที สอง สีแดง แล้วก็ ที สาม สีเขียวนะครับ แล้วก็ข้อต่อนะครับจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่วงกลมสีแดงนะครับ ก็จะเป็นแบบสี่ทางนะครับ แล้วก็แบบที่สองเนี่ยที่วงกลมสีฟ้าจะอยู่ตามหัวมุมต่างๆเนี่ยจะเป็น สามทางนะครับ ก็สามารถประกอบตามตำแหน่งนั้นๆได้เลยนะครับ ซึ่งข้อต่อแต่ละอันเนี่ยก็จะ ยึดโดยการขันน็อตนะครับ โดยที่ก่อนขันน็อตนะครับ เราจะต้องหัน รูของเหล็กแต่ละท่อนนะครับ ให้มันตรงกับร่องสล็อตตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้รูตรงนี้มันก็จะอยู่ตามตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็ให้เราสังเกตดูนะครับ อ่าให้มันตรงร่องอย่างนี้ แล้วก็ใช้สกรูนะครับ ขันเข้าไปเลยฮะ เป็นการล็อกไม่ให้มันคลายตัวนะ ล็อกให้ครบทุกจุดเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เราวาง ขาตั้งหัวจ่ายน้ำนะครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ สามารถ แค่วางลงไปเฉยๆได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวรองรับ หัวจ่ายน้ำแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็ประกอบหัวจ่ายน้ำนะครับ โดยการดันลงไปที่ก้ามปูที่เราประกอบเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราสอดสายดำลงไปในรูเล็กๆตรงฝาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการติดตั้งรางรวมน้ำนะครับ ก็ให้เราสอดรางเข้าไปยังร่องรางรวมน้ำแบบนี้นะครับ อ่ารางรวมน้ำจริงๆมันจะค่อนข้างฟิตแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องขันน็อตที่ที่รูก็ได้นะครับ จริงๆมันก็แน่นพอสมควรแล้วฮะ โอเค แล้วก็กระจายรางให้ให้เท่าๆกันนะครับ พอใส่รางรวมน้ำเสร็จนะครับ เราจะใส่ ท่อระบายของรางรวมน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ท่อระบายตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองท่อนเนาะ ก็คือให้เราเอามาต่อกัน มันจะมีต่อตรงอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า ต่อในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีข้อต่อเนี่ยสวมเข้าไปที่รางระบายได้เลยครับ อีกฝั่งก็หย่อนลงไปในถังได้เลย โอเค พอเสร็จในส่วนของรางนะครับ เราจะประกอบสายยางเข้ากับปั๊มน้ำนะครับ ก็สวมสายยางเข้าไปในปั๊มน้ำแล้วก็ล็อกด้วย cable tie นะครับ ถ้าล็อกถูกข้างนะ มันก็จะเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เราวางปั๊มน้ำเนี่ยที่ก้นถังเลยนะครับ เอาไว้ให้ลึกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลย จากนั้นเนี่ยให้สอดสายยางผ่านรูของฝาถังนะครับ อ่า แล้วก็ปลายสายยางเนี่ยเราจะสวมเข้ากับ อ่า ตัว หัวจ่ายน้ำนะครับ อ่า แล้วก็ล็อกด้วย cable tie อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำงานคร่าวๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยปั๊มก็จะปั๊มน้ำส่งมายังหัวจ่ายน้ำนะครับ หัวจ่ายน้ำก็จะกระจายไปยังรางเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ไหล มาเรื่อยๆจนถึงรางรวมน้ำตัวนี้นะครับ รางรวมน้ำมันก็จะมีท่อระบายน้ำของมันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นรางยาวก็จะเป็นท่อ พี วี ซี โยงมาที่ถังเลยนะครับ สุดท้ายน้ำก็กลับลงมาถังเป็นระบบน้ำวนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นการเช็คระดับน้ำในรางนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเติมน้ำเข้าไปในถังให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็จะเริ่มจ่ายน้ำไปยังราง ระดับน้ำที่พอเหมาะเนี่ย ตรงปลายรางเนี่ยจะต้องมีน้ำขังประมาณ สองถึงห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งการขังของน้ำเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราไปตั้งด้วยนะครับ ว่า มีความได้ระดับมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าเช็คน้ำในรางแล้วมันยังไม่ถึง สองถึงห้า มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะต้องหาอะไรหนุนนะครับ ข้างล่างนะครับ ตรงใต้โครงตรงนี้ ค่อยๆหนุนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าระดับน้ำเนี่ยมันได้ สองถึงห้า มิลลิเมตรนะครับ ถามว่าเยอะกว่า ห้า ได้ไหม ก็เยอะได้นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ซึ่ง สองถึงห้า มิลลิเมตรที่ว่านี้ก็คือที่รูสุดท้ายของปลายรางนะครับ อ่าก็คือตรงนี้นะครับ เช็คแค่ซ้ายขวาก็พอนะครับ
ส่วนวิธีการทำงานของตัวปั๊มนะครับ ก็คือแค่เสียบปลั๊กปั๊มก็จะทำงานได้เลยนะครับ ให้เสียบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ ตอน ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะพักปั๊มนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของปั๊มนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังนะครับก็คืออย่าให้ ปลั๊กเนี่ยโดนน้ำเด็ดขาดนะครับ อาจจะลัดวงจรได้นะฮะ ควรหาอะไรมาครอบนะครับ อย่างเช่น ปลั๊กไฟกันน้ำตัวนี้นะครับ อาจจะลองหาซื้อได้ใน ช้อปปี้ ลาซาด้า ดูนะครับ ราคาน่าจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ หากมีข้อสงสัยนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็อาจจะทักมาถามทางร้านได้นะครับ หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก หก สี่ สาม เก้า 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 นะครับ